สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในระยะปักหลังของเดือนมีนาคมนี้ ได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคารที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายในช่วงระยะปักหลังของเดือนมีนาคม และอิทธิพลจากดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายก่อนหน้านี้ รวมไปถึงอิทธิพลจากดาวใหญ่ๆ อย่างเช่นดาวพระเสาร์ ดาวพระราหู และดาวมฤตยูด้วยดังนั้นคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ สมัยอยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเปิดใจ รับชมรับฟังและนำคำพยากรณ์ไปพิจารณาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ อิทธิพลของดวงดาวที่ได้ทำการโคจรโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารที่ย้ายในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมนี้ และดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาก่อนหน้านี้แล้ว จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ข้องเกี่ยวกับการเดินทางไกลอย่างชัดเจนค่ะ เพราะในระยะปักหลังของเดือนมีนาคมนี้ ดาวพระอังคาร ดาวพระศุกร์ได้สถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ซึ่งในเรือนมรณะนี้จะให้ความหมายในเชิงของการโยกย้าย เปลี่ยนแปลง การย้ายจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่ง การย้ายจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่ง หรือให้ความหมายในเชิงของการจบจากบางสิ่งบางอย่าง แล้วได้ริเริ่มสิ่งใหม่ รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุ และความกังวลใจด้วยนะคะ และอีกกลุ่มดาวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระราหู ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ซึ่งสุภะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ ความราบรื่นเรียบร้อย ในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎคะคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับความรู้ เกี่ยวข้องกับการศึกษา เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะเจอผู้คนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันกับคุณ หรือเจอผู้คนที่มีทัศนคติเดียวกันกับคุณ โดยส่วนมากแล้ว ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น เวลาที่คุณไปศึกษาหรือชื่นชอบเรื่องใด ก็มักจะมีกลุ่มคนที่ศึกษาและชื่นชอบแนวเดียวกันกับคุณทำให้เกิดสังคมเกิด connection ใหม่ๆขึ้นได้แต่ในระยะนี้นะคะการที่ดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังคนรอบข้างค่ะ connection ใหม่ๆที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณอาจจะมีคนที่ไว้ใจไม่ได้อาจจะมีคนที่แอบแฝงเป็นศัตรูเป็นคนคิดไม่ดีเป็นคนที่เข้ามาแล้วหวังพึ่งประโยชน์จากคุณหรือหวังจะกอบโกยอะไรบางอย่างจากคุณก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะในระยะนี้ทั้งดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์และดาวพระราหูต่างก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลแต่อย่างไรก็ตามนะคะการเดินทางล้วนแล้วแต่จะนำประโยชน์หรือนำความโชคดีมาสู่ตัวคุณเพียงแต่ว่าคุณจะต้องพยายามเช็ครถเช็คยวดยานพาหนะให้ดีพยายามดูแลอุปกรณ์ที่คุณใช้ในการเดินทางให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จะดีที่สุดนะคะไม่พอเท่านั้นการเดินทางของชาวลัคนาราศีกรกฎจะส่งผลทำให้เกิด connection เกิดกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนั่นเองค่ะ คุณยังได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวคู่มิตรอย่างดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารที่โคจรร่วมกันอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าคำว่ามรณะนั้นให้ความหมายได้หลากหลายด้านบางทีก็จะแปลถึงการจบจากเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งแล้วมีโอกาสได้ริเริ่มสิ่งใหม่ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีกรกฎหากคุณจบจากโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่รับมอบหมายภารกิจจากหัวหน้างานหรืออาจจะมีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามามีสัญญาใหม่ๆเข้ามาหรือมีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในระยะนี้ค่ะซึ่งจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นได้ใช้ไอเดียได้ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงานหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีช่องทางในการทำงานช่องทางการทำเงินใหม่ๆซึ่งจะส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกรกฎโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆต้องพยายามมองหาลู่ทางใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอนะคะก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาจะเป็นจังหวะที่คุณได้ริเริ่มสิ่งใหม่ค่ะหรือถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านนั้นเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการจะมีโอกาสที่คุณจะก่อเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือจะได้ลาภผลจากการค้าขายรวมไปถึงจะมีญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเข้ามาส่งเสริมผลักดันด้วยค่ะ ระยะนี้นะคะเป็นไปได้สูงมากที่จะมีคนอายุน้อยมาผูกมิตรมาผูกสัมพันธ์ ซึ่งในบางครั้งเขาอาจจะเข้ามาในลักษณะของความรักความใคร่ หรือบางครั้งถ้าคุณมีลูกน้องบริวารอยู่แล้ว ก็อาจจะได้รับข่าวดีจากลูกน้องบริวาร หรือไม่เช่นนั้นเขาอาจจะมาขอพึ่งพิง มาขอความช่วยเหลือจากคุณค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในจังหวะที่ดาวปุตตะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้ ก็ให้ระมัดระวังความอึดอัดใจ ความเครียด ความกังวลที่จะเกิดขึ้นต่อบุตรหลานบริวารของคุณด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วคุณมีลูกหลาน ก็อาจจะเป็นช่วงที่ลูกหลานต้องไปเรียนอยู่ที่ไกล ห่างไกลจากสายตาคุณ หรือถ้าเขาอยู่ในวัยทำงาน เขาอาจจะต้องย้ายไปทำงานที่ไกลที่ต่างจังหวัด และทำให้ตัวคุณและเขาเหล่านั้นไม่ค่อยได้ติดต่อ ไม่ค่อยได้พบปะ ไม่ค่อยได้พูดคุย ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะหรือแม้แต่อยู่ใกล้กัน แต่มันเป็นอารมณ์ของความหมางเมินห่างเหิน ทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะสานสัมพันธ์กันเท่าที่ควรค่ะ และอีกประการหนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี ในระยะที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะร่วมกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรู อย่างดาวพระเสาร์มันมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องใช้เงินจุกจิกค่ะ เกิดรายจ่ายที่คาดไม่ถึง มีเกณฑ์ใช้เงินในการแก้ไขปัญหา มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับคนรักคู่รัก ใช้เงินไปกับเรื่องของสุขภาพ ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นสุขภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎเอง ที่เจ็บไข้ไม่สบาย ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดตัว กระดูก ข้อ เอ็น ต่างๆ หรืออาจจะเป็นสุขภาพของคนรักคู่รักลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งเรื่องของรายจ่ายนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี พยายามเก็บเงินสดไว้กับตัว และอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจะดีที่สุดค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ลำดับต่อมา ในระยะที่ดาวคู่มิตรโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ มันจะเป็นการกระตุ้นทำให้ชาวกรกฎเกิดความอยากได้อยากมี มีเกณฑ์อยากได้ของใหม่ มีกิเลสตัณหา บางคนอยากได้ทรัพย์สิน อยากได้รถ อยากได้ยวดยานพาหนะ อยากไปในที่ที่จรรโลงใจ อยากไปในสถานที่ที่สวยงาม อยากท่องเที่ยว หรือบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของการอยากได้สิ่งของที่เอามาประดับตัวเองก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นเกิดกิเลสนะคะ ในระยะที่ดาวคู่มิตรสถิตอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินของคุณให้ดีแต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ในระยะนี้ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาใด ปัญหาเก่า ปัญหาใหม่ หรือเรื่องราวทุกข์ใจใด ก็จะมีกัลยาณมิตร จะมีมิตร คอยร่วมแรงร่วมใจ คอยผลักดันให้คุณนั้นสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ค่ะบางคนนะคะก็จะเป็นครอบครัวญาติพี่น้อง บางคนก็จะเป็นเพื่อนฝูงหรือคนรักคู่รัก ทีมงานเพื่อนร่วมงานที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เมื่อคุณเจอกับปัญหาคุณจะไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอน และในระยะนี้สติปัญญาความรู้ความสามารถของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ถือว่าโดดเด่นมากๆค่ะ เมื่อดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์โคจรมาร่วมกัน ซึ่งดาวคู่นี้เป็นดาวของสติปัญญาความรู้ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หากชาวลัคนาราศีกรกฎเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆ หรือเจอกับเรื่องราวที่ฉุกละหุก คุณก็จะมีไหวพริบ มีสติปัญญาในการเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี ลำดับต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ในด้านการเงินการทอง สมัยก็ต้องขอบอกสักนิดนึงนะคะว่า คุณยังมีโอกาสที่จะได้โชคฟลุกๆจากหลักทรัพย์ที่ทาง บางคนเลขบ้านเลขรถให้โชค หรือถ้าในช่วงนี้คุณเดินทางไปพักค้างคืนที่ไหน ตัวเลขที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นก็สามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ รวมไปถึงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานออฟฟิศหรือร้านค้าลักษณะนี้ก็สามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้แม้ว่าคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ก็ไม่ได้หมายความว่าสมัยจะสนับสนุนและส่งเสริมให้คุณมามุ่งในด้านนี้นะคะ เอาแค่พอหอมปากหอมคอ เอาแค่เป็นความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นพอค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังมีคนผิดคำพูดกับคุณ มีคนไม่ทำตามสัญญา ดังนั้นในระยะนี้ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ซึ่งบางครั้งชาวลัคนาราศีกรกฎให้หยิบยืมไปแล้ว เขาอาจจะคืนมาค่ะ แต่คืนไม่ครบ หรือไม่ได้โกงค่ะ แต่เขาจะจ่ายช้ามากกว่าที่เขารับปากไว้แต่ถ้าคนเหล่านั้นเป็นคนที่เคยช่วยเหลือคุณ หรือเป็นคนที่คุณมองว่าจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเขา ก็เช็คเครดิตพิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบนะคะ ในระยะนี้ชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีการขับเคลื่อนที่ดีมากๆ คุณจะเจอกับผู้คนที่หลากหลาย เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี มีแนวโน้มที่ชาวกรกฎนั้นจะสามารถเอาตัวรอด และเติบโตได้ดีในอนาคต และในชีวิตของคนเรานะคะ มันก็มีหลายแง่มุม บางมุมเกิดขึ้นกับตัวคุณ บางมุมก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างล้วนจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวคุณนั้นเติบโต และมีประสบการณ์มากขึ้นไม่มากก็น้อยค่ะสมัยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ก็เพื่อประโยชน์และความสุขของตัวคุณเองด้วย ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ